โอเค สวัสดีพบกับรายการ BeerKungZ Gaming นะฮะ วันนี้เราก็มาอยู่กับกับเกมซันนี่ เอาไม่ใช่
ทุย
<laughs> กับเกม
สวัสดีครับท่านผู้ชมด้วย ตอนนี้อยู่รายการ
เอา
เอส แอล ซี Gamer ที วี ครับ ตอนนี้อยู่ในเกม PayDay The Heist นะครับ ก็มามาเล่น First World Bank เฮียดีกว่านะครับ เออ
โคตรเน้นนะครับ โอเคก็นะอ่ะสองแคมป์นะฮะ โอเค จัดไป
ครับ
อ่ะ กดเลยอ่ะ
สองแคมป์
อ๋อทำไม อ๋อ ลืมกดคลิกซ้าย
โคตรชิลเลย
อืม สูตรเดิมอะมันโครีโวเวอร์แล้วก็จัดกันนะ แล้วก็ เอ็ม พี เอ็ม พี เจ็ด นะฮะ เอ้ย เอ็ม พี ไฟว์ แล้วก็ กระสุน ทูคิดเอเจเซอร์อ่า ก่อนนี้ก่อนหน้านี้ผมเคยเล่นมาแล้วรอบหนึ่งนะฮะ ทุยไม่ใช่รอบหนึ่งอะ
ฟิล ฟิล
โอเค ผมก็
รีเวอร์กับช็อตกัน เอ็ม พี ห้า
โอเค รอบที่แล้วอัดไปแล้วนะฮะ เฟล
ไอ้เหี้ยกูว่าปล้นเว้ย
กูร้องเพลงลุงเริงทีดิ
เงียนเว้ยเงียนเงียนเก่ง
อะตะโตดู ดูดูดู ดูดูดู
เออเฮ้ยหวัดดีกราด
เฮ้ยพองไป โอ้โหใครกดนะครับ
เอวี่ ไอ้เหี้ยไม่รู้ไม่มีใครรู้โอ้
ดาวออเดเก้า
เฮ้ย เอาเฮ้ย
เอาอุ้ยใครเหี้ยวโคตรโหดอ่ะ
คีบเบย
Nobody move คุณยิงกล้องดี
ไหนอะกล้องโอ้ยนี่ไงกล้องเอ้าหำ
อือ เฮ้ยต้องไล่ดิวเฮ้ย
เอ้ยโอ้ไม่ทัน
อุ้ย อด นะครับโอเคผมจะพามาดูเงินเงินจะอยู่ตรงนี้ แล้วก็ มาอยู่ตรงนี้เอาเนี่ย เออ คุณตอนมาเอาเงินผมขอลงนะ ผมหน้าตาดี
เออ เอาโน้ตบุ๊กโน้ตบุ๊ก
ทุย เอาเงินปุ๊บนี่กลับบ้านเลยฮะ เออลืมบอกวันนี้เรามาปล้นแบงก์กันนะโอ้โห แบงก์ <laughs> ตั้งแต่ติดคุกเนี่ยโห หน้าตาไม่ดีเลยนะเอา คือ เอาคุณวางดิวดิอ๋อ
วางนานแล้ว
เฮ้ยโอ้โหจิต อ้าว โอเค
ไปตำรวจมา
ขวดตำรวจอ่ะ โอ้ยคันท้าโอเคคุณซันนี่ไปไหนอ่ะ อ่า อ๋อ
มี เอ็ม สี่ เล่น
<laughs> วู follow me
เฮชิน
<laughs> อือยิงเลย เออช็อตการเออ เออ เอา
อุ้ยเฮวี่อ๋อ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหเจ็บ
โอ้ยไม่ใช่เจอไม่ใช่เจอแน่นชุดโอ้โหจบเลย
เจออะไรฮะนั่นชุดเหรอ
แน่นชุดอืม
บูโดเซอร์เอาดิวพังไม่ไม่มีใครดูเลย
แน่น
ขอซ่อมแป๊บ จริงๆผมก็อยากอัดภาคสองนะฮะ
เอือก
เพราะภาคภาคภาคสองนี่ก็แบบอัดแล้วมัน
แหลก
กระตุกนะฮะอ่า
ว่าอัด
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะเฮ้ย Splinter Cell
แซม
อืออืออือ อือโอเค
ไปเถอะไปเถอะ
เอา
ไปเถอะ
ใช่ไหม
ไปเถอะ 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 เอือกระเปยอ่ะ
เออเกินไปอ่ะ
เฮ้ยลุงแซม แซมแซม ลุงแซม
โอ้ย โอเคเรียบร้อยเอาแล้วใครเขาเดินมาหาผมมันเนี่ย ฮอกตันนี่ว่าคุณคุณเรียกฮอกตันไปเลยผมไม่ใช้
ใช่
มันไม่มันไม่มีประโยชน์เลยนะเอาใครจะล้มมันเนี่ยเอา ไอ้เหี้ย
เฮ้ยลุงแซม
ตอนนี้นะฮะเชนติดคุกนะฮะอ้าวคุณซันนี่ <laughs> เฮ้ยคุณซันนี่อย่าบวกเลยโอ้โหจบกันเลย
จบเลย อุ้ยอย่าเพิ่งอืม
เดี๋ยวมาชุบแป๊บนึงแป๊บนึงโอ้โห แป๊บนึงนะแป๊บนึงแป๊บนึงอย่าบวกฮะอย่าบวกไม่ใช่ไม่ใช่ ดอท เอ ทุย บวกแม่งเลยอื้ออื้อเอา
ดอทเอด้วยนะ
โอ้โหยังเยอะเลย แม่งมาทั้งสอนอเลย
สอนอยครับ อุ้ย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 
อื้อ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 อุ้ย
วิ่งไม่ไม่เอา
สโมกบอม
ครับ
ตรงนี้จะมีสไนนะฮะอ้าว พอดีผมหน้าตาดีสไนก็ไม่มีเลย
เอ้ย ไอ้
โหตายทีนี่ไปช่วยยากนะคุณซันนี่
รอบเบ็ดเอื้อ
นั่นไง โอ้โหเราไปช่วยอย่างไกลเลย
แน่นแน่นลง แน่นลง ชิวชิว
เฮ้ยช่วยช่วยทันไหมช่วยทันไหม
ชิ ว ชิว เฮ้ยอุ้ย ต้องช่วยแล้ว
เอาไม่ช่วยฮอกตันเลยเหรอ
กูไม่ หนี มันกู
โอ้โหบู
เผื่อ
เฮ้ยผมขี้เกียจตามช่วยแล้วอ่ะคุณซันนี่โอ้โห
เอา เฮ้อ แม่งแม่งเออ
เฮ้ยเฮ้ยอย่าบวกครับเดี๋ยวตาย
บวกบวกมากมันหน้าตาดีครับ
อุ้ยตัวอะไรอืม นี่ดูอย่างผมนี่ โอ้โหโอ้โหแม่ง เฮ้ยตัวอะไรอ่ะอืม อืม อืมโอเค อุ้ยโดนยิงโดนยิง
เอาเฮ้ยห้าคน
ฆ่าคนตรงไหน
ห้าคนได้สามคนห้า
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะโอ้โห Splinter Cell
Remember, cameras! Damn bank guards! Aren't we done with them yet?
เออ เอาคุณคุณไป
เอาเฮ้ย
trade คุณไป trade เลย
วางแผน
โอเคคุณคุณไปเลย
No sudden movements.
เฮ้ย
Put your hands up.
เฮ้ยจับตำรวจอือออนยูนี
อุ้ยอุ้ยทำไม
คันยูเซล
There's an ammo bag over here.
ตัวอะไรฮะ
อุ้ยอุ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเจ็ด ลูกแซมลูกแซม แซม แซมแซม
มุสไนสไนโอ้โหเฮ้ยใครตุดใครเอ้ยใครติดคุก
อี
โอ้ยโอ้โห
Cloaker down.
เฮ้ยช่วยวูฟกันโอ้โห
เฮ้ยคน โอ้ยโดนตีโดนลุงแซมตี
ลูกเตะของไรเดอร์คิกอะฮะ
ไรเดอร์ของแซม
แฮปปี้วิว
คือ เฮ้ย
เฮ้ยตัวอะไรอืออืออือโอ๊ยไปดีกว่าเขาแคมป์มาเขาแคมป์
เข้าแคมป์เข้าแคมป์
เฮ้ยตัวอะไรตัวอะไร
อุ้ย
โอ้ย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
อือ เฮ้ยใครมัน คนไปวางเธอไหมเร็ว
ไหนเธอไหมโอ้โห
ยิงกล้องอะกล้องไม่ไม่มีใครยิงเลย โอเค
มีใครทำไหมเตอร์เตอร์ไม
อ่าโอเควาง
What you
I got it.
What you
โอเคครับอืม
Stay back, okay? All right. The second can of thermite is
โอเคเรียบร้อยที่เหลือก็แค่รอเดี๋ยวผมลงไปโดเงินเองครับผมโดไว้
โอเค มันมีแน่นข้อเสียมีแน่นชุด
เฮ้ยคุณคุณใช้ medic ด่วนเลยฮะเชื่อผม อือ คุณซันนี่เขาจะตายอ่ะเนี่ย โอเคเยี่ยม ที่เหลือก็แค่ เกาหูแบบ
อุ้ยลุงแซม
คันหู
แซม แซมพัน เฮ้ยเมื่อกี้ลุงแซมหาย
เฮ้ยตัวอะไรโอ้โห อือไก่ละเปอ เรามาปล้นธนาคารกันนะฮะอือเอา
เฮ้ย
กล้องไม่มีใครยิงเลย
อุ้ยแซมแซมอย่า Rider Kick แซมอย่า Rider Kick ลุงแซม Rider Kick อย่า
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โห อุ้ยโอ้โห
อ้ว ตายไหม ตายไหมทั้งคู่
เฮ้ยฮอกตันมาช่วยกัน โหมาอย่างเยอะเลยเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยชีน
อุ้ยตัวอะไรวะ อืม
ตายโอ้ยนะ
เอา อืออุ้ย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 โอ้โห อุ้ยเพิ่งไม่ได้แดกหรอกอืม
วิ่ง
เฮ้ยคุณอย่าบวกฮะอย่าบวก
วิ่งวิ่งวิ่ง
อือ อือ บวกแม่งเลย เฮ้ย
วิ่งเอา
เฮ้อ เฮ้อไม่ได้แดกหรอก อือ ถึงกับปืนลั่นแหละ
อุ้ย sniper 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 sniper
เฮ้ย อุ้ย อุ้ย อือถึงกับปืนลั่นนะ
เฮ้ย จับตำรวจ
อืออ้าว
ว่าจะจับตำรวจทำไม
โอ้ย อะไรนะฮะ
จับตำรวจ
เพราะจับไม่ได้มันแอสเซาอยู่ เฮ้ยฮอกไอฮอกตันไอเชน โอ้โหบรรยากาศข้างนอกตอนนี้โคตรร่มรื่นเลยฮะแม่งอุ้ย อือ อืมเฮ้ยอืม โอเค
ครับ
เฮ้ยคุณซันนี่อย่าออกไป
อุ้ยอุ้ย เอาเลยเออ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 ไอ้พักเหี้ยอะไรไปวะ
นั่นแหละ ก็กระสุนก็มีคุณ
ยกไปเลย ไอ้ไอ้ไอ้โดนไอ้โดนเออเออ
คุณเรียกฮอก คุณเรียกฮอกตันมา
ไอ้ฮอต
โอ้ย ขอวิ่งมีโดตังเงิน คุณกันท่าไว้
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
โอ้โหนี่เงินนะฮะเงินทั้งหมดนะฮะโอ้โหหน้าตาดีเนี่ย เอาแล้วใครเขาเดินมาวะ
แล้ว
ไอไอฮอกตัน
มา
<laughs> คุณคุณเรียกไอฮอกตันไปดิ โอ้ย เฮ้ยโทรศัพท์เข้า โอ้
แอนโตแอนโต
แป๊บนึงนะขอดูก่อนเอ้ยจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว เสร็จไปหนึ่ง
วิ่ง วิ่ง
เสร็จไปหนึ่งกอง
รีบโดดิ
รีบโดกำลังโดมาเลยอีกหนึ่งกอง โอเคแป๊บนึงนะ โอเค อีกสองอันอีกสองอัน โหนี่เงินทั้งนั้นแน่เนี่ยโห โอเค อีกหนึ่งอันอีกหนึ่งอัน เยี่ยม นี่คือตังย่อยนะฮะ โอเคนี่ตังย่อยนี่ อันนี้ก็ตังย่อยอ่ะเอ้ยคุณคุณได้ตังค์ปะ
แอนโต ได้
โอเควิ่ง
แอนโต
ไม่อย่าเพิ่งวิ่งฮะรอยิงให้มันหายเซาเชื่อผม แล้วก็อือยิงแม่ง คิดว่าตำรวจมาน้อยแล้ววิ่งเลยครับ
What the fuck
โอ้ยยังไปไม่ได้ ขอกินเลือดหน่อยนะ อ่า
แอสซัมวิ่งเลยวิ่ง
อ่ะ อ่ะจะไปเลยเหรอกลับบ้านเลยนะ
เลยเอวิ่งเลย
โอเคจัดไป ดีที่แม่งไม่เหมือนภาคสองภาคสองแม่งเหนื่อยด้วยนะ
โอ้โหไม่เงยทำ
โอ้ยโดนยิงอะโอ้โหโอ้โหโอ้โหสามนัด
What the fuck
โอ้เดี๋ยว
โอ้โห
โอเคไปไปซีโฟ
โอ้ย อุ้ยไม่รู้เฮ้ยแต่ซีโฟไปซีโฟเลย
โอเคหนึ่งอัน อุ้ยสองอัน แล้วก็สามอัน เฮ้ยเอาไปล้มแรงนั้นนะ
ช่วยด้วยเว้ย
โอเค ร้อยไปกันเลย โอ้ย
run ไม่ไม่ยิง วิ่งวิ่ง
อ้าว โอ้ย
แม่มเบย
อืม
To the everybody down, down the stairs.
มาคุณซันนี่
อุ้ยอุ้ยยืนชะล็อก
Down, down. Right.
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
<laughs> การแกล้งคนนี่เป็นอะไรที่โคตรหนุกเลย
อี
ไปดีกว่า
ไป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 
เขาลงดีๆไม่เป็นนะเอ้าหน้าตาดี โอ้โหโอ้โห
หน้าตา อุ้ย วิ่งเลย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 
ก็อย่าเพิ่งวิ่งชวนยิงก่อน
วิ่ง แน่ ใช่
อือ
ครับ
แค่เนี้ย
แค่นี้เออวิ่งวิ่งวิ่งเออ
โอเคโหตอนนี้ปล้นสำเร็จฮะ
เออ
ได้ตังค์ครับ
ดีดี ดี
นี่ แบบว่าหน้าตาดีนะ
แต่ห้าม
โอเคนะฮะ งั้นสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะ โหโคตรง่ายเลย มันกี่นาทีวะเนี่ย อีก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 ด่านหนึ่งไหมฮะ
ยัง
ฮะ อะไรนะ
ยัง
โอเค งั้นก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะ โอเคครับ
It was like a nightmare and it's painful me. 'Cause nobody want to die too fast. Remember they were creep, now strange from me. I can see your face like a key.